宝贝，你听到了吗？宝贝，你听到了吗？
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูบลูอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ เอ๊ะปรากฏการณ์ธรรมชาติมีอะไรบ้างนะ ที่เด็กจะได้เรียนรู้กันอ่าถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะดูข้อแรกเลยนะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาล ฤดูกาลของประเทศไทยเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามฤดู ฤดูแรกก็คือ ฤดู ร้อน ฤดู หนาว แล้วก็ฤดูฝนนั่นเองนะคะ พอเราเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นั่นเองอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะหัวข้อในสัปดาห์นี้น่าเรียนเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะครูบลูก็มีเพลง น่ารักน่ารักนะคะ กับคุณครูสายชั้นอนุบาลสามทุกท่านนะคะ มาชวนเด็กๆนะคะ ออกกำลังกายกันก่อนนะคะ ชื่อว่าเพลงฤดูกาลนั่นเองนะคะ ไหนใครพร้อมที่จะไปออกกำลังกายแล้วบ้างยกมือ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มที สามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มที สามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูอ้ออีกครั้งนะคะคุณครูก็จะมา คุยกับเด็กๆนะคะในเรื่องของอากาศนะคะอากาศรอบที่แล้วคุณครูบอกว่าไงคะ อากาศคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมคะสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั้นคืออากาศเราจะมีสิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะเราจะมีความรู้สึกนะคะว่าอากาศเป็นแบบไหนนะคะแต่วันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องของอากาศร้อนนะคะอากาศร้อนนะคะเป็นยังไงบ้างเด็กๆรู้ไหมคะว่ากิจกรรมที่ทำในฤดูร้อนเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะช่วยคุณครูตอบหน่อยสิลูก กิจกรรมในฤดูร้อนนะคะก็จะมี เด็กๆรู้สึกว่าเมื่ออากาศร้อนทีไรนะคะเด็กๆก็อยากทำไมคะอาบน้ำ อยากไปว่ายน้ำ หรืออยากกินน้ำเย็นๆนะคะไม่เพียงแค่นั้นนะคะเด็กๆก็จะมีความรู้สึกว่าเมื่ออากาศร้อนเราเดินออกไปข้างนอกเราจะต้องทำไมคะ ใส่หมวก นะคะกางร่ม นะคะเด็กๆรู้ว่าอากาศร้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก ไม่สบายตัวไม่สบายใจนะคะฤดูร้อนมีเทศกาลฤดูร้อนมากมายนะคะเทศกาลในฤดูร้อนเนี่ยเราจะเห็นว่า มันคือเทศกาลอะไรคะสาดน้ำเล่นกันเนี่ยเทศกาลอะไรลูก สงกรานต์นะคะสนุกสนานด้วยการที่ใช้วิธีการสาดน้ำร่วมกันนะคะ ประเพณีเป็นประเพณีไทยนะคะต่อไปเรามาดูว่าเมื่อเราร้อนจัดๆเราอยากไปไหน อยากไปทะเลใช่ไหมลูกนะคะทะเล ถึงจะร้อนยังไงเมื่อเราไปในน้ำทะเลแล้วเรารู้สึกยังไงคะสบายใจนะคะเล่นน้ำเพื่อสนุกด้วยนะคะเมื่อไปทะเลแล้วนะคะ เราจะมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมการเล่นว่าวนะคะเด็กๆเคยไปเล่นว่าวไหมคะลูก เพราะอะไรเราถึงต้องเล่นว่าวในฤดูร้อนเพราะว่าอากาศข้างบนนะคะ มันมีลมแรงนะคะมันสามารถทำให้มีเกิดการเล่นว่าวแล้วมีความรู้สึกว่า ว่าวลอยตัวขึ้นไปได้นะคะเด็กๆเคยเล่นว่าวกันหรือยังคะ ต่อไปนะคะเรามาดูว่าเด็กๆได้รู้จักกับฤดูกาลแล้วรู้จักกับฤดูร้อนแล้วนะคะต่อไปเด็กๆไปดูนะคะว่าจะมีอะไรที่แนะนำกับคุณครูท่านต่อไปอีกนะคะคุณครูอ้อก็ขอจบเกี่ยวกับเรื่องฤดูร้อนเพียงเท่านี้นะลูกนะคะสวัสดีค่ะลูกๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเนงอีกแล้วนะคะคุณครูเนงมีเพลงจะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ หนาวหนาวหนาวประเทศหน้าหนาวมาหนาวจะสั่น หนาวนี่หนาวนี่หนาวนั่น หนาวนี่หนาวนี่หนาวนั่นถ้าหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกพี่ต้องออกแรงว่องไว หนาวแล้วต้องออกกำลังกาย หนาวแล้วต้องออกกำลังกายจะทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยจะทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยโอ้ยหนาวจังเลย หนาวหนาวจังเลย ว้าว นี่คือฤดูหนาวแล้วนี่นา ช่วงฤดูหนาวนะคะเด็กๆเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ว่าฤดูหนาวมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้คนมากมายนั้นต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะหรือบางคนอาจจะสวมหมวกและ ยังใส่ถุงมือด้วยนะคะ บางคนก็ใส่ถุงเท้าด้วยเนื่องจากว่า เท้าเย็นนะคะอาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้หรือบางคนก็ยังใส่ ผ้าพันคอนะคะ นะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าฤดูหนาวเริ่มต้นที่เดือนอะไรเอ่ย ฤดูหนาวนะคะเริ่มต้นที่ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะโดยปกติทั่วไปนะคะอากาศก็จะหนาวเย็นในบางพื้นที่บางจังหวัดจะหนาวมากเป็นพิเศษนะคะบางพื้นที่ที่ไม่หนาวมากคนทั่วไปก็จะใส่แค่ผ้าพันคอนะคะหรือว่าใส่เสื้อคลุมบางๆแล้วแต่สภาพอากาศนะคะ ช่วงฤดูหนาวสิ่งที่เด็กๆควรจะทำก็คือทำตัวเองให้อบอุ่นนะคะเวลานอนตอนกลางคืนต้องห่มผ้าตอนเช้าอาบน้ำบางคนอาจจะทำน้ำอุ่นนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นก่อนออกจากบ้านเราทาโลชั่นเลยค่ะเพื่อให้ผิวพรรณของเราไม่แห้งนะคะไม่งั้นถ้าผิวแห้งผิวก็จะแตกแล้วก็คันนะคะแล้วก็เริ่มเป็นแผลนะคะ มีลิปสติก หรือลิปมันนะคะไว้ทาปากเพื่อไม่ให้ปากแห้งด้วยค่ะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะ เรามีคำศัพท์มาสอนให้เด็กๆด้วยนะคะ Winter W I N T E R อ่านว่า winter แปลว่าฤดูหนาวลอลิ ดอเด็กสระอู หอหีบนอหนูสระอาวอแหวน อ่านว่าฤดูหนาว winter ช่วงหน้าหนาวนะคะหรือฤดูหนาวก็จะมี บรรยากาศพิเศษนะคะคือ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะคือวันเกิดของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะไม่ใช่วันเกิดของซานตาคลอสนะคะซานตาคลอสเป็นเพียงสัญลักษณ์ของการให้นะคะ แล้วก็ยังมีเทศกาลปีใหม่นะคะ ฉลองวันปีใหม่ด้วยการจับของขวัญแลกของขวัญกันนะคะคุณครูต้องไปเตรียมซื้อของขวัญก่อนนะคะ Merry Christmas and พี่นินเดียค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับครูหมวยนะคะ วันนี้ครูหมวยจะมาสอนเด็กๆเรื่องฤดูฝนค่ะ เรามาดูวัฏจักรการเกิดฝนกันนะคะเด็กๆ การเกิดฝนนะคะ น้ำในแม่น้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ละเหยกลายเป็นไอ นะคะลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆนะคะกระทบความเย็น กันตัวเป็นฝนนะคะทำให้ฝนตกลงมานั่นเองค่ะ ตอนฝนตกอยู่นะคะเราอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบรวมด้วยนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะบางทีเราอาจจะเห็นหลุมกินน้ำค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูอุปกรณ์กันฝนกันบ้างนะคะก็จะมีร่มกันฝนเสื้อกันฝนรองเท้าบูทค่ะ ต่อไปนะคะประโยชน์ของฝนไว้ใช้ดื่มใช้รดน้ำต้นไม้ ใช้ถูพื้นใช้ซักผ้า และล้างจานค่ะ โทษของฝนนะคะเวลาฝนตกนะคะทำให้ถนนลื่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะและเวลาฝนตกเยอะๆนะคะอาจทำให้น้ำท่วมค่ะ โรคที่มากับฤดูฝนนะคะก็จะมีโรคไข้เลือดออกและโรคฉี่หนูค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องฤดูฝนวันนี้ครูหมวยไปก่อนนะคะเด็กๆพบกับครูมนต่อค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมนอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูมนก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องพระอาทิตย์กันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูมนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์กันนะคะ ว่าดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าดวงอาทิตย์นั้นมีลักษณะเป็นรูปทรงอย่างไรกันบ้างคะ เอหรือจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือวงกลมกันคะเด็กๆคะ แล้วสีของดวงอาทิตย์ล่ะคะ มีสีอะไรกันบ้างคะ หรือจะเป็นสีฟ้า สีเขียว หรือสีส้มกันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นวงกลม มีสีแดงออกส้มนิดหน่อยนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ S U N Sun พระอาทิตย์ หรือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ S U N ดวงอาทิตย์ค่ะ เวลากลางวันคือเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ พระอาทิตย์ทำให้เกิดแสงสว่าง ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว โดยที่เราไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าเลยนะคะเด็กๆ และตอนกลางวันก็ยังทำให้เราร้อนด้วยนะคะ ดวงอาทิตย์นะคะจะสิ้นสุดเวลากลางวัน เมื่อพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองค่ะเด็กๆ พระอาทิตย์ก็จะค่อยๆตกทีละนิดทีละนิดนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆห้ามมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่านะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อสายตาของเด็กๆได้นะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพระอาทิตย์กับคุณครูมนไปแล้ว เด็กๆมาทบทวนกับคุณครูมนพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นรูปทรงอย่างไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะมีรูปทรงเป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ และดวงอาทิตย์มีสีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์มีสีแดงปนส้มนะคะ และดวงอาทิตย์ก็ยังมีประโยชน์ต่อโลกของเรา และมีประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วยนะคะ เพราะดวงอาทิตย์ให้ทั้งพลังงานความร้อน ให้ทั้งแสงสว่าง เพื่อให้มนุษย์ของเราดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมนจะต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอการสอนหน้านะคะ วันนี้เด็กๆไปเรียนรู้กับคุณครูท่านต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูบูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูบูจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับดวงจันทร์อ่าดวงจันทร์ที่อยู่บนอะไรคะ บนท้องฟ้านะคะว่า ดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไร แล้วทำไมเรามองเห็นดวงจันทร์บางวันก็เต็มดวงสวยงาม บางวันก็ครึ่งเสี้ยวใช่ไหมคะอ่าถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลยเลยดีกว่าค่ะ ว่าเพราะอะไรอ่าไปดูกันเลยค่ะ
บางคืนเราอาจจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวง บางคืนก็เห็นเพียงเสี้ยวเล็กๆ หรือเห็นแค่ดวงจันทร์แค่ครึ่งดวง และบางคืนเราก็มองไม่เห็นดวงจันทร์เลย ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรามองเห็นดวงจันทร์เปลี่ยนแปลงรูปร่างนี้ เรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ แล้วการเกิดข้างขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นได้อย่างไร ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตนเอง และยังเป็นบริวารของโลก เคลื่อนที่ได้สองรูปแบบคือ หมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลก การที่เราสามารถเห็นดวงจันทร์ได้นั้น เป็นเพราะดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จึงทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ และการที่เรามองเห็นดวงจันทร์มีลักษณะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากดวงจันทร์หมุนรอบโลกนั่นเองค่ะ แล้วข้างขึ้นข้างแรมดูอย่างไร ดวงจันทร์จะเริ่มจากเดือนดับ เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยในวันนี้ และจะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ เราเรียกว่า ข้างขึ้น จนสว่างเต็มดวง เราเรียกว่าวันเดือนเพ็ญ และจะค่อยๆลดความสว่างลง เราเรียกว่า ข้างแรม และค่อยๆลดความสว่างลง จนมองไม่เห็น โดยทั้งหมดนี้ใช้เวลา สามสิบ วัน หรือ หนึ่ง เดือนค่ะ คนไทยแบ่งเดือนทางจันทรคติออกเป็น สามสิบ วัน คือวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำ และวันแรมหนึ่งค่ำถึงวันแรมสิบห้าค่ำ โดยถือให้วันขึ้นสิบห้าค่ำคือวันที่มีดวงจันทร์สว่างเต็มดวง และวันแรมสิบห้าค่ำคือวันที่ดวงจันทร์มืดหมดทั้งดวง วันแรมแปดค่ำและวันขึ้นแปดค่ำคือวันที่มีดวงจันทร์สว่างครึ่งดวง เป็นวันพระ
เป็นยังไงคะเด็กๆเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ไปดูเกี่ยวกับการหมุนของดวงจันทร์แล้วก็การหมุนของดวงจันทร์รอบตัวเองแล้วก็รอบโลกใช่ไหมคะ จึงทำให้เด็กๆนะคะได้เห็นดวงจันทร์นะคะ บางวันก็เต็มดวง บางวันก็ครึ่งดวงใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงตามปรากฏการณ์เลย แล้วก็ทำให้เกิดวันสำคัญต่างๆ อย่างเช่น วันเพ็ญเดือนสิบสองที่เด็กๆได้ไปอะไรกันคะเด็กๆอ่าเก่งมากค่ะ ได้ไปลอยกระทงนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นวันพระสำคัญต่างๆนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ